สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี สอง นะครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำอะไรก็ต้องรอดูนะครับทุกคนไปไปดูกันเลย ทุกคนในคลิปนี้เราก็จะมาทำฟาร์มวัวเอ้ยเออทำฟาร์มวัวก่อนดีกว่าเพราะว่าในซีรีส์ก่อนเราทำฟาร์มวัวอ่าแบบท้ายๆเลยนะครับทุกคน <coughs> มาแล้วก็ในคลิปนี้เราจะมาทำฟาร์มวัวกับฟาร์มแกะเหมือนเดิมนะครับทุกคนแล้วก็เออไปมาเดี๋ยวขอเตรียมของก่อนนะครับทุกคนเราต้องตัดไม้นะครับ ไม้เราไม่ค่อยมีโอ้โหโคตรจนเลยอ่ะ ตัดไม้หน่อยดิแล้วก็สร้างบ้านเดี๋ยวค่อยก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราแบบอืมพื้นที่เรายังไม่ได้เคลียร์เออสร้างบ้านเดี๋ยวค่อยก่อนนะครับเราจะมาทำฟาร์มก่อน ตอนนี้ผมก็ได้ไม้มาแบบเยอะพอสมควรเลยนะครับได้ห้าสิบเจ็ดโอเคเราจะแบบอันนี้เลยนะครับอ่าเราจะไม่คราฟให้หมดนะทุกคนก็ทำเป็นไม้ strip strip อ้าวอ้าวไหนวะโอเคปึ๊บก็อันนี้ให้หมดปึ๊บได้แล้วนะครับทุกคนได้อ่าอ่ารั้วแล้วนะครับเราก็จะทำอ่าตรงไหนดีผมว่านะฟาร์มแบบเราทำข้างบนนี้ก็ได้เคลียร์พื้นที่นิดนึงแล้วก็เออทำข้างบนนี้ไปเดี๋ยวเราไปเคลียร์พื้นที่กันเลยดีกว่าทุกคนไป let's go บูเอาไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ <laughs> โอเคได้แล้วนะครับเราได้อ่าพลั่วแล้วนะครับเราจะเคลียร์ตรงนี้แล้วกันนะเข้าสู่ช่วงที่เหงาที่สุดก็คือเคลียร์พื้นที่อีกแล้วเราเออหาพื้นที่คือแบบโคตรดีเกินอีกสูแต่ไม่เป็นไรอ่า อี พี ที่แล้วที่เราบอกว่าทะเลมันสวยนะครับเออทะเลมันสวยเออก็เลยทำตรงนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เสร็จเลยแล้วกันนะเออจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคนดูนะโอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้อ่าเคลียร์พื้นที่เสร็จไปที่เรียบร้อยเออใน อี พี นี้เราก็จะมาทำฟาร์มข้าวด้วยนะครับเพราะว่าเราจะทำฟาร์มแบบเอออ่าทุกอย่างเลยครับแต่ว่ายกเว้นฟาร์มไก่ฟาร์มหมูฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับเราจะทำฟาร์มแกะฟาร์มวัวแล้วก็ฟาร์มข้าวประมาณนี้นะครับทุกคนหุ้ยฝนตกโคตรสวยดูน้ำดิโอ้ดิเชตแต่ว่ามันสวยก็จริงแต่ว่าซอมบี้มันเกิดนะครับโอ้โหหุ้ยอุ้ยดูดิทุกคนมันมีน้ำมันมีน้ำอยู่บนดินน่ะอุ้ยคือโคตรสวยนะครับ shader อู้ดิ shit อันนี้ผมอันนี้ผมชม shader มาตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วโอ้ผมผมตัดต่อผมตัดต่อ อี พี หนึ่งแล้วก็ผมดูเอ้าไอ้เหี้ยผมชมเจ็ดผมชมแต่ shader โอ้โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับพื้นที่ที่เราจะสร้างอ่าฟาร์มนะครับอ่าเดี๋ยวมามันสวยก็จริงนะฝนตกแต่ว่าอันนี้นะครับซอมบี้มันเกิดโอ้โหนี่ไงนี่ไงไอตัวปัญหาเกิดแล้วนี่ไงโอ้ดีเชียทุกคนแต่ว่ามันสวยผมไม่อยากนอนว่ะ มานะครับ เราก็จะทำประมาณนี้ ปั๊บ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  โอเค ปั๊บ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 โอเค เลย โอเค นี่ไงครับฟาร์มของเรา ฟาร์มของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เราก็อ่าอ่าจะแยกไหม หรือว่าจะรวมกันเลยอ่ะ เออ ฟาร์ม แต่ว่าเราจะล่อวัวให้มันเข้ามาได้ไงอ่ะ เรายังไม่มีอันนี้นี่หว่า เชือกเรายังไม่มี เออว่ะทุกคน อี พี นี้เนี่ยผมทำอะไรวะเนี่ย เออ โอเคไม่เป็นไร ไปนอนก่อน ฝนตกมันสวยไม่อยากนอนเลยอ่ะ แต่ต้องยอมนอนนะครับทุกคน โอ้ โอเค เกิดมัน เกิดมาแล้ววันที่ อ่า เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ วันที่สามป่ะ ใช่วันที่สาม อี โอเค เดี๋ยวเราพักอันนี้ก่อน เดี๋ยวเราพักการทำฟาร์มก่อน เพราะว่าเราไม่มีเชือกกับฟางนะครับ เออ เราต้องมาทำฟาร์มข้าวก่อน เออ ฟาร์มข้าวก่อน เออ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้พื้นที่ที่เราจะทำฟาร์มแล้วนะครับ ซึ่งเราจะทำตรงนี้นะ โอเค เราก็จะวางน้ำ เอ้ย เดี๋ยวเราต้องทำน้ำ Infinity ก่อน จะได้ไม่ต้องแบบ เออ ครับ เราต้องทำน้ำ Infinity ก่อนนะครับ โอเค ได้แล้ว แล้วก็เราจะทำตรงนี้นะครับ ฟาร์มของเราจะแบบทำแบบเล็กๆพอ เพราะว่า เออ เมล็ดเราไม่ค่อยมีนะครับ เออ อืม อยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค ได้แล้วนะครับทุกคน ได้พลั่ว เอ้ย ใช่ป่าวะ อันนี้คือ เอา ช่างแม่งแล้วกัน ชื่ออะไรไม่รู้ช่างแม่งนะครับ โอ้โห ไม่เห็นใหญ่เลย ไม่เห็นใหญ่เลยทุกคน ทำไมผม ทำไมผมว่ามันใหญ่วะ มันใหญ่นะเนาะ ใครบอกว่าไม่ใหญ่ อะไรใหญ่ครับน้อง มันคือฟาร์มใหญ่ครับ ฟาร์มใหญ่ ฟาร์มมันใหญ่ครับ เออ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดมากครับคนดู โอเค เราจะเอาเมล็ดเรามีสามอัน โอ้ย เมล็ดมีแค่นี้เองเหรอ มีแค่นี้เองเองเหรอ มีสี่อัน โอ้ มีสี่อัน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปหาเมล็ดก่อนนะครับ เออ เออ มันหาตรงไหนวะเนี่ย โอเค ขออนุญาตนะครับ ไปก่อนละครับปู อ่า ไหนวะ กระดูก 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 อ๋อ นี่ไง กระดูกสามอัน เราทำ bone meal ฝนตกอีกแล้วเหรอ ไม่นี่ไม่ ไม่ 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 ฝนไม่ตกนะ โอเค เราก็จะวางอันนี้ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็เราจะทำ โอเค ได้ข้าวมาแล้วทุกคน เออ แล้วก็ทำฟาร์มนะครับ โอเค ฟาร์มของเราก็จะแบบไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่ามันอันนี้นะ มันใช้ได้นะพี่น้อง ฟาร์มไม่ใหญ่ แต่เจ๋วนะครับทุกคน เออ อะไรวะน่ะ อะไรของผมวะน่ะ โอเค เราได้อันนี้มาแล้ว ฟางข้าว เอ้ย ฟาง ข้าว ฟาง เออ เหมือนกัน เออ ฟาง เออ ข้าว เออ เออ ฟาร์ม เออ โอเค เราก็จะไปหาแกะนะครับ นี่นี่ไม่ต้องไปไกลเลยนะครับ ไม่ก็ไม่ต้องไปไกล มา อุ้ย นี่ไง ติดกับ ติดกับ ไอตัวสอง ไอ ไอสองตัวนี้มันติดกับนะครับทุกคน เข้ามา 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 เข้ามาละพี่บอล เอ้ย พี่น้อง พี่บ่าว เออ มา เออ เข้ามา เข้ามา โอเค ผสมพันธุ์กันนะ สองคน เดี๋ยวมันจะแบบ อ่า เดี๋ยวมันจะเกิดไอ้วัวครึ่งหนึ่ง แกะครึ่งหนึ่ง <laughs> ถ้าเราผสมพันธุ์กัน เออ อย่าเพิ่งอยู่ในนี้กันนะ ไปหาอีกสองตัวนะครับ ไป เจอแล้ว ไอ้ตัวนึง เอ้ย โทษที มาใหม่ครับ มาใหม่ มาใหม่ครับ ผมขอโทษ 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 เออ หันมา มา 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 เออ ได้แล้ว เออ ทุกคน ไอตัวสองเมื่อกี้ มันโดนหลอกผม ไอมันโดนผมหลอกทุกคน เออ มา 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 เข้ามาเลยครับ ว้าย โดนหลอกสามตัว โดนหลอกว้าย สามตัวนี้โดนหลอกว้าย ไปหาอีกตัวหนึ่ง ไปไปหาวัวอีกตัวหนึ่งครับ ไปหาวัวอีกตัวหนึ่ง ไปหาเหยื่อนะครับ เฮ้ย เจอแล้วเหยื่ออีกตัวหนึ่ง มา ไม่ ไม่ใช่เหยื่อครับ ไม่ใช่เหยื่อ ไม่ใช่เหยื่อ เดี๋ยวผมจะไปให้อาหารครับ ตามมาครับ ไม่ใช่เหยื่อนะ ไม่ใช่เหยื่อนะ เออ ไม่ใช่เหยื่อนะ ไม่ใช่เหยื่อ มาตามมา ตามมา เรา เรา เรากระซิบกันนะ คุณดู เรากระซิบกันว่า เออ ไม่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเราจะไปฆ่านะทุกคน เออ เออ เดี๋ยวเราจะไปฆ่ามันนะ ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร วัวไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวจะไปให้อาหารนะ ตามมานะ กระโดดมาได้ไหม กระโดดไม่เป็นโอเค กระโดดไม่เป็นโอเค กระโดดเป็นก็บ้าแล้ว เอ้ย วัวกระโดดเป็นได้ไงอ่ะ เออ ตามมา มา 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 เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารนะ ตามมานะ ตามมานะ ไม่ใช่เหยื่อนะ ไม่ใช่เหยื่อ ตามมา เดี๋ยวเราจะไปให้อาหาร ตามมา เข้ามา เข้ามา ตามมา เอ้ย เอา มาฝั่งนี้ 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 สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง ว้าว โดนหลอกว่าไอ้สามตัวนี้ ไอ้ ไอ้สี่ตัวนี้โดนหลอกว่าสมน้ำหน้า โอเค ไป เราจะทำอะไรต่อ เสร็จแล้ว ทั้งสอง เออ อ่า มันสั้นเกินไปเปล่า มันเร็วเกินไปเปล่าทุกคน คลิปมันเร็วเกินไปเปล่าเราจะทำอะไรดีเออไปลงถ้ำดีกว่าทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้เตรียมของมาครบแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปนอนก่อนเพราะว่ามันมืดเดี๋ยวจะไปหาถ้ำกัน ซึ่ง อี พี หนึ่งเราไปหาเหล็กได้แล้วนะครับนิดนึงนะครับแล้วก็ผมคราฟเป็น อ่าอะไรวะอ่า pickaxe อ่าอันนี้คือพลั่วหรือว่าเอออันนี้คือพลั่วนะครับเออผม craft พลั่วมาแล้วก็ craft อันนี้มาเขาเรียกว่าอะไรวะโล่เออไปเดี๋ยวเราก็จะไปลงถ้ำกันนะครับเหล็กผมก็หมดไปที่เรียบร้อยไป let's go bro โอเคผมเจออีกแล้วไม่ว่าจะเป็นหลุมหรือว่าเป็นถ้ำนะ โอเคทุกคนขอให้เป็นถ้ำแล้วกันนะครับ แต่ว่าเราเจอเหล็กนะเราเจอเหล็ก ใช่หรือเปล่ามันเป็นถ้ำหรือเปล่า ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงนะน้องไม่ถึงไม่ถึง โอเคเราเจอเหล็กเยอะเลย อี พี นี้จะทำชุดเกราะได้หรือเปล่าโอ๊ยซอมบี้ อย่าเพิ่งดีใจ โอเคว้าวเจอสมบัติ เจอสมบัติเหล็กนะครับ เหล็กโคตรเยอะ ดีนะที่อ่า shader เรืองแสงอะทุกคน shader แร่เรืองแสงเออ ดีนะ ถ้ามันใหญ่อยู่อุ้ยไม่ใช่มันใหญ่อยู่มันใหญ่เลยแหละ ถ้ามันลึกเลยแหละไม่ใช่ใหญ่มันลึกเออ ดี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  ดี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  ปั๊บ ดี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 ทุกคนดีดีแบบดีเลยเล่ ดู มีเหล็กเยอะโอ้ชอบเลย ของที่ผมชอบเลยเหล็กนี่ อ่าโอเคขอเหล็กหน่อย เฮ้ยแหลกทำไมแหลกอ่ะ อืมอุ้ยอุ้ย diamond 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 bro diamond bro holy shit bro diamond โอเคเดี๋ยวผมขอเอาไว้ทำภาพหน้าปกนะครับ อืม เจอทองแล้วเก็บ เก็บมาหมดเลยนะถ้าเราเจออะไรนะครับ อันนี้ไม่ต้องเก็บนะไอ้ไอ้ไอ้นี้ไม่ต้องเก็บอันนี้ก็เก็บเหมือนกันแต่ว่าเก็บให้มันตุยนะครับเออ เออเออเออ ไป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  ของดีข้างล่างของดีข้างล่าง โอเคเจอเหล็กเจอเหล็ก ผมว่าน่าจะทำอันนี้ได้เลยนะครับทุกคนชุดเกราะนะ น่าจะทำชุดเกราะได้เลยโอ้ย ไอ้ซอมบี้โง่เอ้ย โดนด่าไปหนึ่งทีดิ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าเผาอันนี้ก่อนเหล็กนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะทำชุดเกราะเลย แล้วก็จะทำให้มันครบเซตเลยนะครับทุกคนชุดเกราะแล้วก็อะไรประมาณนี้นะ ครบเซตเลยเดี๋ยวจะทำให้มันครบเซตเลยนะ Achievement ขึ้น เอา achievement ไม่ขึ้นหรอ อ๋อ กระเป๋าเต็ม นี่นะครับ achievement ขึ้นแล้ว achievement ขึ้นแล้ว มีสองก้อนเอง โอเค ขวานพัง เรียบร้อย ไอ pickaxe พัง เออ pickaxe พัง โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ครบเซตแล้วนะครับ ชุดเกราะ แต่ว่าเหลือแค่กางเกง กางเกงซึ่งผมยังไม่อยาก craft อีกนะครับ ทุกคน ใช้กางเกงทองก่อนแล้วกันนะ โอเค ไปหาแร่อีกข้างล่างอีกนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าข้างล่างเรายังไม่ได้นี้เยอะเลยนะครับ ไม่ได้สำรวจนะ โอเค ได้แล้วเหล็ก ข้างบนก็มีเหล็กนะครับ แต่ว่า โอเค ลงไปข้างล่างเลยดีกว่านะครับ เฮ้ย ตรงนี้คือแบบ อืม ไปฝั่งนี้ก่อน โอเค นี่ไง diamond ว้าว diamond เจออีกแล้ว diamond เจอ diamond อีกแล้ว อุ้ย นี่ไง diamond โอ้ดีมากที่เราลง mod เรืองแสงเนี่ย เป็นแบบชัดเจน มาช้าแต่ชัดเจนไอ้น้องชาย เจออีกแล้ว diamond อ่ะ เออ เจอโคตรง่าย ทำไม อี พี นี้เจอโคตรง่าย diamond แปลกมากเลย ผมน่าจะลง อ่า ผมว่าผมลงอันนี้นะ shader มันเจอง่าย เพราะว่ามันเรืองแสงได้ เล่มันเรืองแสงได้ เออ เอาง่าย ครับ เจอโคตรง่ายเลยนะครับ เจอโคตรง่ายเลยนะครับ น้อยแต่ไม่เป็นไร เราเจอง่าย เออ โอเค เรา craft pickaxe ได้แล้วนี่ แล้วก็ เออ อี พี หน้าเดี๋ยวค่อยทำประตูนรกนะครับ นี่ไงลาวา โอ้โห ครบเลยตรงนี้ ตรงนี้ครบเลยอ่ะ เออ ครบแบบครบเลย เอ้ย ระวัง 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 ระวังครับ ระวัง ตรงนี้ครบเลย ทั้ง diamond ทั้งเหล็ก โอ้ย โอเค ตรงนี้น่าจะไม่มีละ ผมฟาร์มหมดละ เหลือแค่ข้างบนนู้น โอเค เดี๋ยวค่อยมาอีกทีนึงแล้วกันไป เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่า เพราะว่า เออ มันแบบนานเกินไปละ เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวตายนะครับ เราไม่ เราตายไม่ได้เพราะว่า อ่า ของมันตกนะ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนแล้ว โอเค เตรียมตัวกลับบ้าน ซึ่งเราจำบ้านไม่ได้นะครับ แป๊บนึงนะ ต้องสัญลักษณ์อันนี้ก่อน สัญลักษณ์อันนี้ก่อนนะครับ ไหนว่าไม้ โอเค ไม้มันมืดนะครับ โอเค ขึ้นไป ทำสัญลักษณ์ว่าตรงนี้ถ้ำที่เราลงครับ แต่ว่ายัง อันนี้ไม่เสร็จนะครับ โอเค บ้านผมน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้ของโคตรเยอะเลยนะครับใน อี พี นี้นะครับ ได้ทำฟาร์มวัวทั้ง ฟาร์มข้าวและ diamond ได้เจอแบบเหล็กและแล้วก็ชุดเกราะทั้งเซตนะครับ ทุกคนก็ อี พี นี้ก็ได้โคตรเยอะเลยนะครับเออ ก็โอเคก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้คือแบบเมื่อกี้ผมลงทางแล้วนะครับ กว่าจะกลับบ้านมาได้ก็คือแบบ เกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ กว่าจะหาถ้ำเจอก็หนึ่งชั่วโมงกว่า เออ เกือบหนึ่งชั่วโมงกว่า โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บูม